หนูก็ต้องไป
สวัสดีครับผมช่างต่ายนะครับจาก Smile IT Service ก็วันนี้มีงานมารีวิวนะครับ
คือถ้าเกิดว่าหนูมาที่ร้านไม่ได้อะ ทำยังไง
ตัวนี้เป็น macbook นะครับ A1502 นะครับ
ส่งเครื่องมาก็ได้
ส่งเครื่องมาก็ได้ใช่ไหม
คือ
ใช่จะส่งเป็น Lalamove
ลูกค้าเนี่ยทำเครื่องตกมานะครับแล้วก็
Grab เป็น
อะไร
ทำให้
Shopee
ก็ได้
จอ
ก็ได้
ให้มาที่ร้านเลย
เนี่ยเปิดไม่ติด ทางเราก็เลยทำการซ่อมจอนะครับผม ก็สามารถทำให้เครื่องเนี่ยกลับมาเปิดติดใช้งานได้เหมือนเดิม
แล้วหนู คุยกับ อันนี้อืม
วิธีการซ่อมนะครับก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแพนะครับ
คุยกัน อันนี้ดีกว่า อันนี้
เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง
ช่างที่จะขอ
นี่นะครับตัวนี้จะเป็นสายแพรของตัวหน้าจอนะครับ
เป็น
ได้ค่ะ
ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนแพรเส้นนี้นะครับใหม่
ราคาซ่อมคร่าวๆจะอยู่ที่45,000
อันนี้ใช่ไหม
พอเราเปลี่ยนแพรเส้นนี้ใหม่เสร็จแล้วก็เครื่องก็สามารถ
ใช่ค่าแพ ค่ามาเปลี่ยน
ก็คือนี้ใช่ไหม
กลับมาเปิดติดนะครับทำงานได้
โอเคได้
เหมือนเดิมเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาเทสเครื่องกัน
แล้วถ้าไอ้ที่ชาร์จไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชาร์จไม่ติดค่าเปลี่ยนแบตอยู่ที่ 3,000
นี่ครับหน้าจอก็กลับมาใช้งานได้ครับ
อ่าฮะ
ถ้ามันเป็นที่บอร์ดเนี่ยก็ราคาก็จะเท่ากัน
ไม่ต้องเปลี่ยนจอทั้งบานนะครับ ราคาก็จะย่อมเยาวกว่าการเปลี่ยนจอทั้งบาน
ถ้าเป็นเครื่องรุ่นประมาณเดียวกัน
อ่าถ้าเช็คอ่าฮะใช่ค่ะ
ต้องเช็คก่อนเพราะว่ามันมีในสองส่วนก็คือหนึ่งเป็นในส่วนของตัวเมนบอร์ดสองก็คือเป็นแค่แบตเตอรี่
เดี๋ยวมาดูกล้องนะครับว่ากล้องใช้ได้ไหม
อ่า
กล้องใช้ได้นะครับผม
อันนี้แบตก็เริ่มเสื่อม
ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัว
ใช่ แต่หนูเสียบชาร์จแบตตลอด
ลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ